อมหน้าพร้อมตาเลย เออ
คิดถึงคิดถึงอาจารย์มากๆ
ไหนมากอดหน่อยดิเจ้าพี่
จัดไปครับ
ข้าไม่ได้เจอเจ้ามานานเหลือเกิน
โอ้
โอ้ ลูกศิษย์รักของข้า ชื่นใจจริงๆเลย
โยมมาหาท่านอาจารย์หน่อยแล้วไปหาท่านอาจารย์หน่อยอันนี้ก็ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับทุกคน
เจ้าโย่
ครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวให้ น้องโยเนี่ย
ไปหาอาจารย์
หาอาจารย์หน่อย
ไปยังไงมายังไงวะ
ก็มาหาท่านอาจารย์นี่แหละ
ว่าพี่เขาได้เป็นลูกศิษย์สองท่านเลยนะพี่พี่
ใช่ทุกคน ตอนนี้เนี่ย
ป่าแห่งนี้ยุงก็ช่างเยอะ
เป็นอาจารย์คนแรกของ
เจ้าไม่กลัวเหรอ
ชินแล้วครับ
ผมเลยนะครับทุกคน สวัสดีครับสวัสดี พี พี เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผมวันนี้อยู่กับผมพีชมป่าวันนี้เนี่ยผมไม่ได้เข้าป่ามาเพียงคนเดียวนะครับทุกคน
สวัสดีค่ะแบร์ทำคลิปไปเรื่อยนะคะ
นี่นะครับก็มาครับน้องแบลนะครับทุกคน
สวัสดีครับผมโยนะครับ
ครับผมมากับน้องโยด้วยนะทุกคนวันนี้เนี่ยก็คือเราจะพาน้องแบล ไปหาท่านอาจารย์โทนเนาะผมก็ยังไม่ได้เจอเลยทุกคนแต่ท่านอาจารย์โทนเนี่ย
ใช่
อยากเจอ ผมท่านเนี่ยเพิ่งออกมาจากการไปบำเพ็ญศีลภาวนานะครับหรือ เพิ่มพลังกาย และพลังจิตใจนะครับทุกคน เนี่ยผมก็จะไปหาท่านอาจารย์ผมก็มีของติดไม้ติดมือด้วยนะ กาแฟอะไรเนี่ยเพื่อสุขภาพนะครับแล้วก็นมแล้วก็ขนมอยู่ในกระเป๋าอีกนะครับทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยว มันจะเสียเวลาเกินไป เดี๋ยวเราจะไปกันเลยดีกว่าแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมพี่ชมป่าอ่าแล้วก็น้องแบ๊ว
ทำคลิปไปเรื่อย
แล้วก็อืมแล้วก็น้องโย่ด้วยนะครับทุกคนไปเราลุยกันเลยครับ
โอเค ไป
ไปเลยครับทุกคน ไม่ได้เจอท่านอาจารย์ โทนานเลยนะครับพี่ๆตอนนี้หลังจากเปิดตัวก็เดินมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วนะ ก็พาน้องแบ๊วมา อ่า อาจารย์โทนด้วยนะครับทุกคน โอ้
แถวนี้ก็
เป็นป่า
ป่ารกนะเราก็ต้องระวังพวกหนอน
ป่าไผ่นะทุกคน ก็รกพอสมควรนะครับก็มีทางที่ผมเนี่ย เคย เดินเดินมานะครับทุกคน ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์เนี่ยจะนั่งรออยู่ที่ไหนนะครับ
โอ้พี่ก็แบบ รักมากๆเลยพี่
วันนี้เนี่ยถ้าผมเจอท่านอาจารย์โทนนะผมจะพาท่านไปหาท่านอาจารย์เทพาด้วยนะครับทุกคน โอ้ย ทุกคนได้ยินเสียงอะไรหรือเปล่าครับผม เสียงแบบหืม เสียงกระหึ่มมากทุกคนแต่ผมไม่รู้ว่า เป็นเสียงอะไรนะเสียงคล้ายๆกับเสียง
อืม
ผู้เอ่อผู้หญิงนะ เสียงคล้ายๆกับเสียงผู้หญิง
อืมผู้หญิง
โอ้
มันร้องอ่ะพี่
เฮ้ยทุกคน มีเห็ด
อันนั้นเห็ดเห็ดอะไรอ่ะ
น่าจะเป็นเห็ดเวอร์คู่นะ เห็ดพวกเห็ดไอ้เนี่ยเห็ด
ไม่รู้คู่หรอไม่รู้คู่ขึ้นไปอะไร
ใช่ มันขึ้นได้หมดอ่ะ
อ๋อ
มีขึ้นตรงดินก็ได้ขึ้นตรงช่วงนี้หน่อไม้ก็ออกนะทุกคน เฮ้ยเฮ้ย
รอยอะไรอ่ะ
เห็ดโคนหรือเปล่า
อืม มันจะขึ้นหรือเปล่า
ไม่รู้นะ เหมือนจะเป็น อาจจะเป็นไปได้นะทุกคน ผมก็ลองดูก่อน
อืม
เผื่อถ้าเจอเนี่ย ใช่เลย
ใช่ไหม
มีโอกาสเป็นไปได้นะทุกคนแต่มันยังไม่โผล่
ใช่ มันก็แบบ
พ้นดิน
มันมีรอยหลายรอยอยู่นะ
ใช่
แล้วช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงหน่อไม้ด้วยนะพี่พี่ หน่อไม้ก็เริ่มงอก แล้วช่วง
โอ้ย ป่าก็รกพอสมควรเลยนะครับพี่ๆ บุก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 
ว่าจะเจออาจารย์โทนหรือเปล่า
ไปทุกคนลุยกันต่อ
ไม่เคยเจออาจารย์โทนแล้ว
อ๋อเดี๋ยวผมจะชี้แจงเรื่องที่อ่ามีคนไปคอมเมนต์ใน ช่องพี่เสือนะครับผม ผมเนี่ยก็ได้ทักไปหาส่วนตัวกับป้าแกแล้วนะ
ดู
แล้วก็ผมก็ ทักไปหากับทุกคนที่ไม่พอใจนะครับว่าผมเนี่ยเต็มใจคืนเงินนะครับแต่ป้าคนนั้นเนี่ย ไม่เคยที่จะ เอ่อแอดเฟซผมมาหรือ โทรโบผมมาหรือไม่มีไลน์ไม่มีอะไรเลยนะครับทุกคน ไม่รู้ว่าเขาทำให้ผมเนี่ยเสียชื่อเสียงหรือเปล่า ผมก็ว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับทุกคนเพราะผมก็ให้เบอร์ให้อะไรไปทุกอย่างแล้วก็ผมลองไปค้นหาประวัติเก่าๆเนี่ย ไม่มีที่ ป้าแกเนี่ยจะอ่า จะทักมาเลยนะครับทุกคน ก็อย่าเสพข่าวมั่วๆนะครับทุกคน โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวถ้าเจออะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน ครับทุกคนตอนนี้เนี่ยก็นั่งพักกันอยู่นะครับ
อืม
กับน้องโย่นะทุกคน ก็ที่มาสองคนเนี่ยเพื่อเผื่อจะเจอพวกโจรเนี่ยจะได้ปกป้องน้องแบลได้นะครับทุกคน ก็ น่าจะใกล้ถึงที่ท่านอาจารย์โทนอยู่แล้วทุกคนตอนนี้ขอพักสัก
อืม อ๋อ
ห้านาทีก่อนนะครับทุกคนก็
อืม
เหงื่อแตกเต็มเลยพี่
กว่าจะเดินขึ้นมาถึงก็หลายโลนะ
ๆใช่ครับเหงื่อแตกเต็มเลยนะครับทุกคน
ก่อนที่เราจะเปิดตัวนะเราก็เดินขึ้นมาเนี่ยหลายโล
อืม
เลยนะพี่ๆนะ เราไม่ได้ใช้รถในการเดินทางเลยนะ
อืม ดีที่ลมยังเข้ามาถึงนะเย็นมากทุกคน
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราจะขอตัวนั่งพักกันเลยเนาะ
อืมเดี๋ยวขอกินน้ำกินท่าก่อนพี่ๆ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวท่านอาจารย์โทนเนี่ยน่าจะนั่งรออยู่ข้างบนนู่นนะเดินไปอีกนิดหนึ่งก็น่าจะเจอท่านละคิดถึงท่านมากๆทุกคนก็อยากจะมีข่าวดีจะบอกท่านอาจารย์โทนด้วยโอเคครับลุยครับ
อืม
ไปทุกคน ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงละผมว่าอาจารย์โทนอยู่ไม่
กำลังเดินขึ้นต่อเลยนะพี่ๆนะ
ไม่ไกลละ
โอเคเราก็ได้นั่งพักกันไปเนาะ
โอ้โอ้ระวังนะ ดูหน่อไม้ดิ
อืมเส้นออกมานี่กำลังงอกแบบ
หน่อนู่นนู่นนู่นหน่อใหญ่แล้วทุกคน
อ่อนๆเลย
หน่อใหญ่แล้ว
โอ้ พี่คนไหนที่อยากได้หน่อไม้
เนี่ย
แอดไลน์มา
อาจารย์โทนผมไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ
อาจารย์โทนอยู่อีกไกลไหมพี่
มีหน้าไก่แล้วนะอาจารย์โทน
ต้องลองมองหาหรือเปล่าหรือว่าท่านจะนั่งสมาธิอยู่
เวลาท่านจะปรากฏตัวท่านจะชอบหัวเราะ
อ๋อ ท่านน่าจะอยากให้เราเดิน หามั้งหรือว่าท่านจะทด ทดสอบหนูเฉย
ไม่น่าใช่หรอก เดี๋ยวพี่ลองเรียกดูอาจารย์โทน อาจารย์โทน โอ้อาจารย์โทนอยู่โคตรไกลเลยทุกคน ไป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  เดี๋ยวขึ้นไปหาอาจารย์โทนต่อดีกว่า เหมือนท่านจะจำเสียงผมได้นะ
ๆขึ้นไปตามหาอาจารย์คนกัน ยังไม่เคยเห็น หน้าอาจารย์คนเลยนะ ก็อยากจะรู้ว่า เป็นยังไง อันนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นอาจารย์คน
เดินไกลมากทุกคนตอนนี้
เขาไม่ได้เป็นคน
เจอแล้วแบ๊ว
เนี่ย
ท่านอาจารย์
มันใครวะ
สวัสดีครับ
เอ้าเจ้าพี่ โอ้
โอ้ยคิดถึง
ข้าก็คิดถึงเจ้าพี่เหมือนกัน นี่ลูกศิษย์ของข้า
ทำไมอาจารย์อยู่ไกลกว่าเดิมจัง
ข้าก็แค่ทดสอบเจ้าว่าเจ้า ยังจะมีพละกำลังมาหาข้าถึงหรือเปล่า
อืม
ผมพา
มาแล้ว
น้องสาวมาด้วยท่านอาจารย์
โอ้ มากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะ
ไปกลับ
ครับผม
กลับไหว้อาจารย์ก่อน
เออนั่งพักกันก่อน
ถือกล้องให้
เดี๋ยวให้โยถือเดี๋ยว อาจารย์ผมเอา ของดีมาฝาก
โอ้
นี่นะ
กาแฟสมุนไพรครับผม
เราจะลองเราต้องนั่งลงต้องอยู่ตรงนี้นะ
ขอบใจมากนะ ข้ายังไม่กินตอนนี้หรอก
นี่นมเนี่ยท่านอาจารย์
ขอบใจมาก
ครับผม
เดินทางมาหากัน มีอะไรหรือเปล่า
ก็จะมาขอบคุณที่ท่านอาจารย์ช่วยทานสายสีแก้วไว้ครับผม
โอ้
อืม
เรื่องนั้นน่ะไม่เป็นไรหรอก
แล้วท่านหายดีหรือยังเนี่ย
ข้าหายดีแล้ว ข้าไม่กลัวศัตรูหน้าไหนทั้งนั้น
ใช่หรือเปล่า
พูดแล้วเดี๋ยวหาว่าข้าโม้
ไป
ข้าคิดถึงเจ้ามาก
คิดถึงมัน
เราไม่ได้เจอกันมานานมากๆ
ใช่ครับท่านอาจารย์
ที่ข้าหายไป ข้าก็ ข้าได้ไปนั่งสมาธิ
อืม
อืม
ดู
ถือศีล
ท่านอาจารย์นี่จะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะพี่พี่
อยู่ในป่าบางบดนู่น
อืม ท่านอาจารย์ ถ้าท่านอาจารย์ ไหวจริงวันนี้
ไหวจุวะ
เดี๋ยวผมพาไปเดี๋ยวผมจะพาไปเตะโจรหน่อย
ได้เสมอ
จัดไปครับท่านอาจารย์
เออมากันพร้อมหน้าพร้อมตาเลย เออ
คิดถึงคิดถึงอาจารย์มากๆ
ไหนมาก่อนหน่อยดิเจ้าพี่
จัดไปครับ
ข้าไม่ได้เจอเจ้ามานานเหลือเกิน
โอ้
โอ้ ลูกศิษย์รักของข้า ชื่นใจจริงๆเลย
โยมมาหาท่านอาจารย์หน่อยแล้วไปหาท่านอาจารย์หน่อยอันนี้ก็ลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับทุกคน
อืม
เจ้าโย่
ครับท่านอาจารย์
เดี๋ยวให้ น้องโยเนี่ย
ไปหาอาจารย์
หาอาจารย์หน่อย
ไปยังไงมายังไงวะ
ก็มาหาท่านอาจารย์นี่แหละ
อืม ว่าพี่เขาได้เป็นลูกศิษย์สองท่านเลยนะพี่พี่
ใช่ทุกคน ตอนนี้เนี่ย
ป่าแห่งนี้ยุงก็ช่างเยอะ
เป็นอาจารย์คนแรกของ
เจ้าไม่กลัวเหรอ
ชินลาบ
ผมเลยนะครับทุกคน
เก่งจริงๆ
อืม
ที่ฝึกวิชาให้นะ ที่ให้แบบมีพละกำลังมาก
อืม
ๆ
เป็นอาจารย์ท่านแรกของลูกนี้
ข้าก็คิดถึงลูกศิษย์ทุกคนนะ
ครับผม
แค่ข้า ติดที่หน้าที่ ข้าเลยไม่ได้ออกมาหา
ครับ
แล้วท่านลิ้นล่ะท่านอาจารย์
ท่านฤทธิ์น่ะหรือ ท่านฤทธิ์มันอยู่ในเมืองลับแลมันยังไม่ออกมาหรอกตอนเนี้ย
อืม แล้วท่านรู้ไหมว่าเหตุผลที่ ท่านฤทธิ์ต้องปิดเมืองเนี่ยเป็นเพราะอะไรครับท่านอาจารย์
เจ้าว่าอะไรนะ
เหตุผลที่ท่านฤทธิ์ต้องปิดเมืองนี่มันเป็นเพราะว่าอะไรครับผม
สาเหตุนี่เหรอ ข้าก็ ไม่มั่นใจนะ ว่าทำไม
อืม
ไอ้ฤทธิ์มันถึงปิดเมือง เดี๋ยวยังไงเนี่ย ข้าจะหาคำตอบมาให้นะ
ได้ครับท่านอาจารย์ อันนี้อีกไม่ไกลก็จะถึงทางเข้าเมืองลับแลแล้วนี่ท่าน
ใช่แล้ว
อืม ไปถึงอะไร
ถึงข้าไม่ได้ออกมาข้าก็นั่งสมาธินิรมิตเห็นพวกเจ้าทุกคน
อืม
<laughs>
เดี๋ยว ท่านอาจารย์ว่างหรือเปล่า
เจ้ามีอะไรล่ะ
เดี๋ยวผมพาไปหาท่านอาจารย์เทพาหน่อย
ได้ได้ได้ ข้าก็อยากเจอมันเหมือนกัน
อืม เขาท่านอาจารย์เทพานี้สำหรับท่านอาจารย์โทนเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
ข้ากับมันก็ ก็เหมือนเพื่อนกันนั่นแหละ
อืม
ข้าก็แค่ ได้ยินชื่อ ของมัน
เดี๋ยวก่อนนะ โอ เค ครับไปครับท่านอาจารย์
โอเค อันนี้จะไปกันยัง จะไปกันเลยไหม
เดี๋ยวก็เดี๋ยวเราก็จะไปกันละ
อ๋อ
เดี๋ยวขอทุกคนเดี๋ยวผมขอนั่งคุย
กับอาจารย์ก่อนแล้วกัน
กับท่านอาจารย์สักแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนก็เดี๋ยว ค่อยไปต่อกัน
อืม
ก็เดี๋ยวจะ รำลึกความหลังกันนิดหน่อยเพราะว่าไม่ได้เจอกันนานมากๆแล้ว ก็ยินดีมากๆที่ท่านอาจารย์กลับมาแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวน้องแบ๊วก็จะกลับกันก่อนแล้วกลับเดี๋ยวให้น้องโยก
อืม พี่โย
กลับไปเป็นเพื่อนนะทุกคนเดี๋ยวท่านอาจารย์ เดี๋ยวท่านอาจารย์จะไปกับผมนะทุกคน เดี๋ยวผมเนี่ยมีเรื่องที่อยากพาท่านอาจารย์ไปหาท่านอาจารย์เทพาอีกนะทุกคน
เดี๋ยวหนูก็จะขอตัวกลับก่อน
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนกลับก็ขอ
กราบลาท่านอาจารย์ก่อนอืมมาเดี๋ยวพี่ถือให้ให้น้องแบลไปกราบลาท่านอาจารย์
ไปกราบลาท่านอาจารย์สักนิดนึง ไหนๆก็มาแล้วนะพี่พี่
ก่อนนะ
โอเค เดี๋ยวหนูจะขอกราบลาก่อนนะท่าน
เดินทางกลับปลอดภัยนะ
โอเค โอเคพี่พี่ ก็รู้สึกปลอดภัยขึ้นแล้วนะ
อืม โยฝากดูแลน้องแบลด้วยนะ
จัดไปพี่
ก็เดินทางกันดีๆ
เฮ้ยผมต้องคืนมาอีกเปล่าเนี่ย
อืม
เดี๋ยว เองไปส่งน้องแบลเสร็จเองก็ขึ้นมาตามหาพี่ก็ได้
จัดไป
พี่น่าตอนนั้นพี่น่าจะอยู่กับอาจารย์เทพาละ
แต่ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงนะพี่
โอเคโอเค
ถ้าถึงเดี๋ยวรีบขึ้นมา
โอเค
พี่โย
เจอกันเดินทางปลอดภัย โยทิ้งกระเป๋าไว้ให้ผมนะทุกคน นี่นะ ผมก็จะสะพายเลย <coughs> อาจารย์ทุยเอ้ยอาจารย์ทนพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อืม ผมขอเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับท่านอาจารย์ โอ้ แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอเตรียมตัวก่อน โอ้โอเคทุกคน เดี๋ยวเราจะไปกันเลยไหมท่านอาจารย์ ไปเดี๋ยวเราจะไปกันเลยครับทุกคน
เดี๋ยว แต่ก่อนจะไปอ่ะ อีกวันสองวัน เจ้ามาหาข้า ข้ามีของวิเศษจะให้เจ้า นั่นก็คือ ลูกแก้วฟ้าผ่า
จากเมืองบาดาลนะครับ
ใช่แล้ว
เฮ้ย มาถึงท่านอาจารย์ก็จะให้ผมเลยล่ะครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า ของอ่ะมันเลือกที่จะอยู่กับใคร ฮ่าฮ่าฮ่า ไป
ไปครับท่านอาจารย์ลุยกันเลยดีกว่า ครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผม กับท่านอาจารย์โทนเนี่ยขอตัวลาไปก่อนแต่ก่อนจะไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปหาท่านอาจารย์เทพากันดีกว่าเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ดูด้วยระหว่างทาง เพราะว่าผมรู้สึกสังหรณ์ใจแปลกๆว่ามีคนมองมาตั้งนานแล้วท่านอาจารย์ ผมไม่รู้ว่าใครนะแต่ผมผ่านต้นโพมาด้วย ไปทุกคน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยว เราลุยเลยครับ